เล่นเล่นเล่นอีก สวัสดีครับ Reporter มาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะชุดเดิมเสื้อผ้าเดิมที่นั่งที่เดิมนะครับผมเทปที่สามแล้วนะฮะก็วันนี้ไปดูแบบคลาสสิกกันดีกว่าครับอย่าไปพร่ำพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะ เป็นเชลซีครับเปิดบ้าน
A rejuvenated Chelsea, who are just about
ครับที่ สนามชื่ออะไรนะ ส แตมฟอร์ดบริดจ์ครับ
still in touch in the title race
รับการมาเยือนของโบลตัน นะครับเมื่อปี
against a Bolton side who have gone some way to ensuring safety
ส อง พันเก้า โอ้โหยิงสลุดเล ย
and themselves
ใคร เนี่ยเอ่อ
still believe that a top half finish is possible.
ชื่ออะไรนะเอ่ออันเชลติ อ๋อใช่เหรอเมื่อกี้ กูเซนดิ้งอันเชลติ
Ballack elected not to shoot, uses Kalou, and Ballack!
ไปแล้วโซโล มอนกาลูปาดเข้ามา เป็นเอ่อ มิเชลบัลลักครับยิงเข้าไปเป็นหนึ่งศูนย์
Breakthrough for Chelsea!
ไปแล้วแลมพาร์ดเปิดเลียดเข้ามาดินิเย่ด ร็อกบาแปะด้วยซ้ายตุงตาข่ายสุดยอดจริงๆสี่สิบแปด
Or pull back for Drogba! And that should put it to bed within three minutes to the start of this second half.
นำสอง ศูนย์เทอร์รี่ก็อยู่บัล ลักโอ้โห มาลูด้าก็อยู่ไปแล้วหรือว่าแชร์แฮนด์บอลอาจารย์
Thought about the shot, now we'll use Lampard.
เรียบร้อยครับ
One handball against Steinson, and it's a penalty.
มึงก็ไม่เดินมือมึงออกมาอย่างนี้มึงจะไปบอกว่านี่แฟรงค์แลมพาร์ดวิ่งมายิงเรียบร้อยครับโอ้โหดาวซัลโวสูงสุดประจำทีม
Lampard scores. It's turning into an emphatic victory for Chelsea.
แฟรงค์แลมพาร์ด สามศูนย์ มาลูด้าโยนเข้ามา corner kick ม
It's Malouda's delivery.
ง
It's towards Ivanovic.
มงไอ้เบอร์สองชื่ออะไรนะ
Where will it drop? It'll drop for Drogba.
อีอ่าไอ้วานวิครับมง
And Chelsea make it four.
แล้วไปติดกองหลังแล้วก็ล็อกบาร์แปรจ่อๆเข้าไปเป็น สี่ศูนย์ โบตันโยน corner เข้ามากะว่า จะยิงสักลูกเดียวตีไข่
In towards Kevin Davies, who got up and Cech was in trouble.
แตกไม่ไม่ตีเตะทิ้งไว้โดนบัลลักบอลลอยอยู่
Ballack
บอลบอลลอยอยู่บอลลอยอยู่มงเข้ามามงเข้ามา
preserving the clean sheet.
ไปไงไปไงว่ามี
Gardner back in there.
เช็คมีเช็คหรือเปล่า
Cahill two.
ไม่รู้ใครมีเช็คเรียบร้อยเข้าไปครับแอนดี้โอไบรอัน
Might fall for O'Brien. And a crumb of consolation for Bolton Wanderers.
นะครับผม เป็นสี่ประตูต่อหนึ่งโยนเข้ามาเอ่อโบตันยังบุก อยู่มง
Kevin Davies coming in,
มงแล้วโอ้ โหไม่ตีไข่แตกเดียวยิงลูกที่สองได้ด้วยเป็น
and Basham has scored! Chris Basham's first goal for Bolton Wanderers, and suddenly there's a little bit of hope here.
สี่สองคริส แบ ชแชม สี่สองเฮ้ยยังมาโบตันยังมาโมงเช็คไปเ ฮ้ยเรียบร้อย
Down Chelsea Stokes again, and Taylor is there!
สี่สามโอ้ยแม ทธิวเทเลอร์
It's four three!
สามเอาสามประตูต่อสี่สี่ประตูต่อ
And one of the most incredible comebacks of the season is well and truly on.
สามเจ็ดสิบแปด ยังมีเวลาอยู่สิบสองนาทีขึ้นมาแล้วครับลูกสามตัวชื่อยาวชิบหายกูไม่อ่านแล้วไปแล้วโยนเข้ามา corner โค้งๆไปเสาไกลมงเข้ามา
Oh, and Taylor's got it back into the mix.
พี่เช็คโดนโดน ตีกองหลังเฮ้ยใครไอ้ยิงโอ้ยถึงมาเข้าไอ้เหี้ย
Cech was struggling. Oh, and Cahill's effort is turned away.
เคฮิลยิงออกครับแม่จบไปกาจบเวลาทุยทุย
The most extraordinary,
จบการแข่งขันครับเกมนี้โอ้โห
bewildering match
โบตัน
you will see in the Premier League this season and for many seasons to come.
แม่เกือบทำสำเร็จ ครับ โดนนำ สี่ศูนย์นักเตะเชลซีถึงกับร้องไห้กันเลยทีเดียว
คนอยู่รุ่นสองชื่ออะไรนะ
บาช <laughs> โอ้เชลซีครับแม่เฉือนชนะโบตันไปได้สี่ประตูต่อสามครับของเกมนี้โคตรมันเลยนะยิงเมื่อกี้เคฮิวนึกว่าเข้าเคฮิวที่สุดท้ายก็มาอยู่เชลซีแล้วก็ย้ายออกไปแล้วตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับ Reporter วันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะฮะก็เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ